คุณส้มคุณเห็นอะไรคุณบอกได้นะครับ
คือตอนนี้หนูเห็นผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่บนหลังคารถ
อยู่ไหน ผู้ชายคนไหน
คนเดิมที่หนูเห็น
นี่นะอยู่วันนี้นะ
ใช่ รู้สึกว่ามีวิญญาณหลากหลายอยู่ในตัวพี่เขาทั้งผู้หญิงแก่ชุดขาวทั้งคล้ายฤาษี
ตอนที่พี่ไปเลี้ยงน้องหมาจรเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ตรงนั้นเป็นสุสาน
อ่า อุ้ย
สุสานของคนจีน
คุณรู้สึกถึง
วิญญาณนางรำ
นางรำ อยู่นี่เหรอ
อยู่ตรงนี้เลย แล้วไม่ได้มีหนึ่งด้วยมีสามเป็นผู้ชายเหมือนยืนอยู่แต่เห็นไม่ชัดแต่ท้วมไม่ใช่คนเดิม
ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเคยมีคนตายอยู่ตรง
ฮะ
<laughs> คือเคยมีคนตายอยู่บ้านบ้านเช่านี้ค่ะ
ตรงนั้นมีคนตาย
พี่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
อืม
พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พี่ไม่เคยทำอะไรผิดเลย พี่ พี่ไม่ พี่พูดได้ไหมคะ
ที่ด่านะเขาบอกไม่ได้ทำผมไม่ได้ว่าเขานะผมด่าคนทำโทรศัพท์และเราด่าเนี่ยไอ้
คือพี่ไม่อยากให้เขาพูดจาแบบนี้
งานผมผมเป็นคนเป็นคนตรงนะ
ไหนไหนไหนไอ้ผีตัวไหนมันทำอยู่ตอนนี้
นึกออกไหมผมว่าเป็นคนตรง
<laughs>